เอ่อเห็นเอ่อเมนูอาหารอร่อยๆก็มาได้ แต่ก็ต้องจองมาก่อนล่วงหน้าเนาะบอกก่อนว่าจะทานอะไรอะไรยังไงอ๋อแล้วถึงว่าถึงเป็นสามชาติด้วยกันเพราะงั้นลาวเราก็ทำอาหารลาวเป็น
ด้วย ค่ะ ค่ะ ดูแม่
เวียดนามเราก็รู้
ได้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 เวียดนามก็ได้แล้วก็ภาษา
โอ้นี่ดูซิเนาะอื
อาหารไทยอาหารหลักของเขาอาหารไทยเพราะว่าฮักมักอาหารไทยอยู่แล้วแล้วก็อาหารไทยนี่ก็คนคนที่นี่จะฮู้จักหลายกว่า
ม ค่ะ
หลายกว่าอาหารเวียดนามหลายกว่าอาหารลาวแต่ว่าสำหรับอาหารลาวนี่โดยเฉพาะคนไทยจะมากินแล้วจะสั่ง
และลาวก็มากินที่นี่
มามาคนละมามา
เวียดนามก็มาเหมือนกันแล้วก็ส่งภาษาลาวกัน
ภาษาลาวภาษาเวียดนามภาษาไทยพอ
เวียดนามก็ได้
พอได้ได้ค่ะได้
เฮ้ยลองพูดหน่อยสิเวียดนามพี่ก็ว่ามันดึงดักหนูเดี๋ยวหนูเดี๋ยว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 
เขาจะขำเราหรือเปล่าเนี่ย
เด ทอะไร อ่ะอันหน่อยหนูด้วยเฮ้ยพูด
อย่าเออ
ชอบชอบ
xin chào xin chào ไอ้ข่อยข่อยเราไม่อยากอยาก อ่า
อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสบายดีไหมคะ
เอาแค่นี้เองสวัสดีไปแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วแล้วแล้วถ้าถ้าอยู่ลาวพูดเวียดนามเป็นได้ไงอ่ะ
อืม แม่เป็นคนเวียดนาม
พ่อ
พ่อเป็นคนลาว
โอ
แล้วก็ปู่น่ะเป็นคนไทยคนอุบลก็เลยมีสามสัญชาติไงพี่ปริยาก็เลยก็เลยแบบเออที่นี่ยังที่นี่ยังไม่มีร้านอาหารที่แบบร้านอาหารไทยร้านอาหารลาวอาหารเวียดนาม
้ แล้วเราถนัดหมดเลยอุ้ยนี่ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ถนัดหมดเลยก็เลยกล้าก็เลยกล้ามาเปิดที่บอกว่าเราทำได้ทุกอย่างแล้วภาษาเราก็ได้แล้วก็ลูกค้าเข้ามาเราก็พูดสามสี่ภาษาแล้วก็ภาษาฮอลแลนด์นิดนึงอะไรกับพี่เนาะกับคนที่รู้จักค่ะค่ะ
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมแล้วเกิดที่ลาวแล้วมาอยู่ที่นี่อยู่ที่ลาวนานเท่าไหร่
ตั้งแต่อายุถึงสิบยี่สิบเอ็ดอะค่ะ
อ๋อแล้วก็ถึงมาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์
ที่จะมาอยู่ที่นี่ค่ะค่ะค่ะ
โอ้โอเคอยากอยากที่จะรู้อะไรมากไปกว่านี้แต่พอแล้วล่ะค่ะน้องก็ให้เวลาตรงนี้
เข้าหาพี่ปริญญาเนาะค่ะ
<laughs> ก็จะมาตั้งหลายครั้งแล้วนะแต่จะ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 อันนี้เป็นโอกาสที่ดีเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยวันหลังมาอุดหนุนใหม่